สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการซ่อนเฟซของเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นค้นหาเราเจอจากเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าอีเมลของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือที่จะเป็นในส่วนของ ขีด 3 ขีดกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมานะครับ แล้วก็หลังจากที่ Pop up แสดงลงมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่า กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกการตั้งค่ากันโลดครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากที่ เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตรวจสอบ ความเป็นส่วนตัวกันได้เลยนะครับ ที่จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกุญแจล็อกนะครับ ก็คลิกกันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอย่างหน้าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเรากันนะครับ โดยในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่า วิธีที่คนอื่นจะค้นหาคุณพบบน Facebook กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ในส่วนของ การดำเนินการต่อ แท็บซึ่งอยู่แท็บเมนูทางด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การตั้งค่ากันนะครับ โดยในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูตรงนี้นะครับ ถ้าเลือกแล้วมันจะมี pop-up ลงมานะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือกไปที่เมนูเพื่อนของเพื่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา เลือกในส่วนของ ด้านบนกันแล้วนะครับ ที่ จะขอเป็นเพื่อนของเรานะครับ ก็ได้เฉพาะเพื่อนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ ถัดไปด้านล่างกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าถัดมากันนะครับ หลังจากเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็ในส่วนของหมายเลขมันจะมี 2 ส่วนนะครับ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็อีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้เราตั้งค่าให้เป็นเฉพาะฉันกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ว่าเราตั้งค่าเป็นเฉพาะฉันถูกต้องกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราทำการคลิก ถัดไปด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของถัดไปกันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่า อื่น อีกอันนึงกันนะครับในส่วนนี้นะครับก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ เลื่อนปิดปุ่มกันได้เลยนะครับ ถ้าเราเลื่อนปิดก็จะเป็นสีเทาๆประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เลื่อนปิดกันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิก ไปที่ส่วนของถัดไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของ การตั้งค่าของเรานะครับ ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะ ตั้งค่าไว้ในระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาว่าคุณได้ทำการตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเรามาถึงในส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ ดำเนินการตั้งค่า เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการซ่อน Facebook นะครับ ไม่ให้คนอื่นค้นหาเราเจอจาก เบอร์โทรและในส่วนของอีเมลของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี ทุกท่านนะครับ